คือถ้าเราลองย้อนกลับไปดูในประวัติศาสตร์ของมนุษย์เรานะคะ เราจะเห็นว่ามันมีเรื่องราวเกี่ยวกับคำทำนายหรือว่าผู้ที่หยั่งรู้อนาคตเนี่ยปรากฏขึ้นมาตลอดเลย
อืม ใช่ครับ มีอยู่ทุกยุคทุกสมัยเลย
แต่ว่ามีอยู่ชื่อหนึ่งค่ะ ที่ถึงแม้ว่าเจ้าตัวจะล่วงลับไปนานมากแล้ว แต่ก็ยังถูกพูดถึงอยู่ตลอด นั่นก็คือบาบาวานกา
ครับผม หญิงชราตาบอดชาวบัลแกเรีย
ที่เขาว่ากันว่ามองเห็นอนาคตได้แบบโอ้โห แม่นยำจนน่าขนลุกเลยค่ะ
เรื่องราวของเธอน่าทึ่งมากนะครับ เธอเกิดปี 1911 ในครอบครัวที่ค่อนข้างยากจน แล้วก็สูญเสียการมองเห็นไปตั้งแต่อายุ 12
จากอุบัติเหตุพายุทรายใช่ไหมคะ
ใช่ครับ จากพายุทราย แต่จุดพลิกผันมันอยู่ตรงนี้แหละครับ คือหลังจากเหตุการณ์นั้นเองที่เธออ้างว่าเริ่มได้รับสัมผัสพิเศษ สามารถมองเห็นอนาคตได้ แล้วคำพูดของเธอก็เริ่มเป็นจริงขึ้นมาทีละเรื่อง
ซึ่งจุดนี้สำคัญมากเลย เพราะสิ่งที่ทำให้ชื่อของเธอกลับมาดังทุกครั้ง ก็เพราะคำทำนายเก่าๆของเธอเนี่ย มันเกิดขึ้นจริงเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นโศกนาฏกรรม 9/11
อ๋อ ที่เธอพูดถึงนกเหล็กสองตัว
ใช่ค่ะ นกเหล็กสองตัวโจมตีพี่น้องชาวอเมริกัน หรืออย่างสึนามิปี 2004
การล่มสลายของสหภาพโซเวียตก็ด้วย
ใช่ แล้วก็มีการระบาดของโรคร้ายที่ทำให้โลกเราต้องหยุดไปพักใหญ่ ๆ
และนั่นแหละครับ คือเหตุผลที่ทำให้พอมีคนไปเจอว่าเธอบันทึกเรื่องเกี่ยวกับปี 2026 ไว้เยอะมาก ทุกคนก็เลยกลับมาให้ความสนใจกันอย่างจริงจัง ซึ่งพอเอามาประติดประต่อกันแล้วเนี่ย มันฉายภาพปีที่อาจจะเต็มไปด้วยการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์เลย
เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาเจาะลึกกันค่ะว่าบาบาวานากาได้ทิ้งคำเตือนอะไรไว้เกี่ยวกับปี 2026 บ้าง แล้วคำทำนายเหล่านั้นเนี่ยมันถูกตีความเชื่อมโยงกับสถานการณ์โลกปัจจุบันยังไง โดยเฉพาะคำพูดที่เป็นเหมือนหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลย ที่ว่าโลกจะเปลี่ยนจากภายในอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ประเด็นแรกเลยนะคะ ที่ถูกพูดถึงกันเยอะมาก ก็คือเรื่องการเปลี่ยนขั้วอำนาจโลก เธอทำนายไว้ว่าอำนาจจะเปลี่ยนมือจากตะวันตกไปสู่ตะวันออก
อืม
ซึ่งถ้าฟังเมื่อหลายสิบปีก่อนอาจจะฟังดูกว้างๆนะคะ แต่พอมองโลกตอนนี้ประโยคนี้มันเริ่มชัดขึ้นเรื่อยๆ
ชัดเจนมากครับ แหล่งข้อมูลส่วนใหญ่ตีความไปในทางเดียวกันเลย คือการเติบโตแบบก้าวกระโดดของประเทศในเอเชีย โดยเฉพาะจีนอินเดีย
แล้วก็กลุ่มประเทศ BRICS ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ กลุ่ม BRICS นี่กำลังขยายอิทธิพลทั้งเศรษฐกิจและการเมืองอย่างมหาศาล ในขณะที่เราก็จะเห็นว่าฝั่งมหาอำนาจตะวันตกเอง ก็เริ่มมีปัญหาภายในเยอะเหมือนกัน
ทั้งเรื่องการเมืองเศรษฐกิจ
ใช่ครับ แล้วก็ความแตกแยกในสังคมด้วย
พอพูดถึง BRICS อาจจะต้องขยายความให้ผู้ฟังบางท่านนิดนึงค่ะว่าคือกลุ่มไหนบ้าง
ได้ครับ BRICS ก็คือการรวมตัวของกลุ่มประเทศเศรษฐกิจเกิดใหม่ขนาดใหญ่ หลักๆ ก็จะมีบราซิล รัสเซีย อินเดีย จีน แล้วก็แอฟริกาใต้ ซึ่งตอนนี้ก็มีสมาชิกเพิ่มขึ้นอีกหลายประเทศเลย
อ๋อ
กลุ่มนี้เขากำลังพยายามสร้างระบบเศรษฐกิจและการเงินของตัวเองขึ้นมา เพื่อลดการพึ่งพาดอลลาร์ แล้วก็สถาบันการเงินของโลกตะวันตก
ซึ่งนี่ก็คือการท้าทายโครงสร้างอำนาจเดิมแบบตรงๆเลย
ตรงๆเลยครับ
แต่ก็น่าคิดนะคะว่าการที่ตะวันออกแข็งแกร่งขึ้น กับการที่ตะวันตกอ่อนแอลงเนี่ย มันเป็นเหตุเป็นผลกันจริง ๆ หรือว่าเป็นแค่สองเหตุการณ์ที่บังเอิญเกิดพร้อมกัน
เป็นคำถามที่ดีมากครับ จริงๆ แล้วมันอาจจะเป็นทั้งสองอย่างประกอบกัน คือแหล่งข้อมูลวิเคราะห์ว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องใครรวยขึ้นใครจนลง แต่มันคือสิ่งที่เขาเรียกว่า สมการใหม่ของมนุษยชาติ
สมการใหม่ของมนุษยชาติ
ครับ ลองนึกภาพตามนะครับ พอขั้วอำนาจเปลี่ยน สิ่งที่ตามมาก็คือการจัดสรรทรัพยากร พลังงานเทคโนโลยีใหม่ทั้งหมด
อ๋อ
ใครจะคุมแร่หายากที่ใช้ผลิตชิป ใครจะเป็นผู้นำด้าน AI ใครจะกำหนดมาตรฐานเงินดิจิทัลในอนาคต คำตอบของคำถามพวกนี้กำลังจะเปลี่ยนไปหมดเลยครับ
หมายความว่าบางประเทศก็จะรุ่งเรืองขึ้นมา ในขณะที่บางประเทศที่เคยเป็นผู้นำก็จะตกต่ำลง
ถูกต้องครับ มันคือการปรับสมดุลครั้งใหญ่ที่กระทบกับทุกคนบนโลกเลยครับ
ความสั่นคลอนที่ว่านี้ไม่ได้มีแค่เรื่องอำนาจนะคะ แต่มันอาจจะสะท้อนไปถึงภัยธรรมชาติด้วย ซึ่งมันก็ไปตรงกับคำทำนายอีกข้อของบาบาวานก้าที่พูดถึงแสงใหม่กับความร้อน
อ่า ใช่ครับ
ข้อนี้เป็นปริศนามากเลยค่ะ เธอบอกว่าแสงใหม่จะถูกค้นพบ แต่จะมาพร้อมความร้อนที่โลกไม่เคยรู้จัก
ครับ ประโยคนี้ถูกตีความไปได้สองทางที่แตกต่างกันสุดขั้วเลย แนวทางแรกเนี่ยมองเป็นคำเตือนเรื่องภัยธรรมชาติโดยตรงเลยครับ
ก็คือเชื่อมกับภาวะโลกร้อนที่เราเจอกันอยู่
ใช่ครับ ความร้อนที่โลกไม่เคยรู้จัก อาจจะหมายถึงคลื่นความร้อนที่รุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ทำลายสถิติ หรือปรากฏการณ์อย่างฮีทโดมหรือแม่น้ำในชั้นบรรยากาศที่เราเริ่มได้ยินบ่อยขึ้น
อืม
นักวิทยาศาสตร์บอกว่าเรากำลังเข้าใกล้จุดเปลี่ยนของโลกแล้ว คือถ้าอุณหภูมิยังสูงขึ้นไปอีกเนี่ย ผลกระทบมันจะย้อนกลับไม่ได้แล้ว
ซึ่งมันก็ไปตรงกับคำทำนายอื่น ๆ ของเธอด้วย ที่พูดเรื่องผืนดินจะสั่น น้ำจะเอ่อล้น แล้วก็ไฟจะลุกขึ้นจากที่ที่ไม่ควรมี
ถูกต้องครับ
ฟังดูเหมือนภาพข่าวภัยพิบัติที่เราเห็นกันบ่อยๆ แต่รุนแรงขึ้นในระดับที่ไม่เคยเจอ
นั่นคือแนวทางแรกครับ แต่ก็มีอีกแนวทางที่มองในมุมเทคโนโลยี ซึ่งก็น่าทึ่งไม่แพ้กัน ผู้เชี่ยวชาญบางกลุ่มเชื่อว่าคำว่า แสงใหม่ของเธอเนี่ยอาจจะหมายถึงความสำเร็จในการพัฒนาพลังงานฟิวชั่น
พลังงานฟิวชั่น การสร้างดวงอาทิตย์เทียมเหรอคะ
ใช่เลยครับ
ถ้าทำสำเร็จนี่คือพลิกโฉมโลกเลยนะ พลังงานสะอาดที่แทบไม่มีวันหมด
มันคือความหวังสูงสุดของมนุษยชาติเลยก็ว่าได้
เหมือนในหนังไซไฟ
ครับ เราอาจจะไม่ต้องพึ่งพาน้ำมันหรือถ่านหินอีกต่อไป แก้ปัญหาได้ทั้งเรื่องพลังงานและสิ่งแวดล้อม
แต่
แต่มันก็มาพร้อมกับคำว่าแต่ตัวใหญ่ ๆ ครับ เพราะคำทำนายบอกว่า มันจะมาพร้อมความร้อนที่โลกไม่เคยรู้จัก
อ๋อ
กระบวนการฟิวชั่นเนี่ยมันเกี่ยวกับความร้อนที่สูงกว่าแกนกลางดวงอาทิตย์หลายเท่า ถ้าควบคุมผิดพลาดแม้แต่นิดเดียว
ก็คือเป็นหายนะ
หายนะระดับโลกได้เลยครับคำทำนายนี้เลยเหมือนเป็นดาบสองคม เป็นทั้งความหวังและคำเตือนที่น่ากลัวมากๆในเวลาเดียวกัน
การพูดถึงเทคโนโลยีที่เหมือนหลุดมาจากหนังไซไฟแบบนี้ ก็นำเรามาสู่ประเด็นถัดไปได้พอดีเลยค่ะ ซึ่งเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเราเข้ามาทุกที เธอเคยทำนายไว้ว่ามนุษย์จะเริ่มสร้างมนุษย์อีกแบบ ซึ่งไม่ใช่เลือดเนื้อ แต่มีจิตสำนึก
อืม
พอมาถึงยุคนี้คำพูดนี้มันตรงกับเรื่อง AI แล้วก็หุ่นยนต์อัจฉริยะแบบพอดิบพอดีเลย
ใช่ครับ และมันไม่ใช่แค่หุ่นยนต์ที่ทำงานตามคำสั่งแล้วนะ แต่ AI ปัจจุบันเนี่ย มันคิดได้ เรียนรู้ได้ สร้างสรรค์ได้ใกล้เคียงมนุษย์มาก
แต่งเพลงก็ได้ ทำงานศิลปะก็ได้
ใช่ครับ เขียนบทความที่เต็มไปด้วยอารมณ์ความรู้สึกก็ยังได้เลย
ซึ่งมันก็ทำให้คนส่วนใหญ่กลัวว่าAI จะฉลาดขึ้นมาแล้วมายึดครองโลกเหมือนในหนังหรือเปล่า
ความกลัวนั้นเป็นเรื่องที่เข้าใจได้ครับ แต่แหล่งข้อมูลชี้ไปที่ความเสี่ยงที่ซับซ้อนกว่านั้น แล้วก็ใกล้ตัวกว่านั้น
ยังไงเหรอคะ
ประเด็นที่น่าสนใจกว่าการควบคุมคือ การลอกเลียนครับ ความเสี่ยงที่แท้จริงอาจไม่ใช่ AI ที่คิดจะครองโลก แต่เป็น AI ที่จะเรียนรู้ความบกพร่องของมนุษย์ได้สมบูรณ์แบบ
ความบกพร่องของมนุษย์
ครับลมดรู้ว่านักด้วย AI เรียนรู้ข้อมูลมหาศาลจากอินเทอร์เน็ต ซึ่งมันเต็มไปด้วยอคติ ความเกลียดชัง ความโลภ ความกลัว และถ้ามันสะท้อนสิ่งเหล่านั้นกลับมาให้เราเห็นในระดับโลก โดยที่ตัวมันเองไม่มีจริยธรรมหรือความเห็นอกเห็นใจล่ะครับ
โอ้โห
นี่อาจเป็นความหมายที่แท้จริงของมนุษย์สร้างมนุษย์อีกแบบ คือการสร้างกระจกเงาที่สะท้อนด้านมืดที่สุดของเราเองออกมา
มุมนี้น่ากลัวกว่า AI ที่มีปืนเลเซอร์เยอะเลยนะคะ
ครับผม
มันเหมือนกับว่าเรากำลังจะสร้างเครื่องขยายเสียงสำหรับข้อบกพร่องของเผ่าพันธุ์ตัวเอง
ถูกต้องครับคำทำนายของเธอจึงไม่ใช่แค่การบอกอนาคตทางเทคโนโลยี แต่เป็นการตั้งคำถามทางจริยธรรมและก็จิตวิญญาณด้วย ว่ามนุษย์เราพร้อมจะรับผิดชอบต่อสิ่งที่ตัวเองสร้างขึ้นมาแค่ไหน ปี 2026 อาจจะเป็นปีที่เราเห็นเส้นแบ่งระหว่างชีวิตจริงกับชีวิตจำลอง หรือระหว่างมนุษย์กับสิ่งที่มนุษย์สร้างมันเริ่มพล่ามัวลงไปเรื่อยๆ จนน่าใจหายเลยครับ
เอาล่ะค่ะ จากเรื่องเทคโนโลยีที่ซับซ้อน มาดูเรื่องปากท้องกันบ้าง ในด้านเศรษฐกิจบาบาวานก้าก็มีคำทำนายที่ชวนให้คิดเหมือนกัน เธอบอกว่า คนจะถือเงินเทา แต่ไม่มีค่า ผู้มีศรัทธาเท่านั้นที่จะอยู่รอด
อืม
คำว่าเงินเทานี่มันคืออะไร แล้วทำไมผู้มีศรัทธาถึงจะอยู่รอดล่ะคะ
เรื่องนี้วิเคราะห์ได้ 2 มิติที่เชื่อมกันครับ มิติแรกก็คือเรื่องเศรษฐกิจโดยตรงเลย เงินเทาที่ไม่มีค่ามันสอดคล้องกับภาพของภาวะเงินเฟ้อรุนแรง ที่หลายประเทศกำลังเจออยู่
หรืออาจจะเป็นวิกฤตเศรษฐกิจครั้งใหญ่ไปเลย
ก็เป็นได้ครับ ที่ทำให้เงินกระดาษแบบเดิมๆที่เราใช้กันอยู่เนี่ยสูญเสียมูลค่าไปอย่างรวดเร็ว ประกอบกับการเข้ามาของระบบการเงินดิจิทัล สกุลเงินดิจิทัลต่างๆ ที่ทำให้ความหมายของคำว่าเงินมันเปลี่ยนไปหมดเลย
เหมือนกับว่าสิ่งที่เราเคยยึดถือว่ามั่นคง มันไม่มั่นคงอีกต่อไปแล้ว
ใช่ครับ มันอาจจะนำไปสู่ระบบเศรษฐกิจใหม่ที่ไม่ได้อิงกับทองคำหรือธนาคารกลางแบบเดิมๆ แต่อิงกับความไว้วางใจแทน
ความไว้วางใจ
เดียวนะครับ
แต่การตีความว่าศรัทธาหมายถึงจิตใจที่มั่นคง มันอาจจะดูโลกสวยไปหน่อยไหมคะ ในภาวะวิกฤตเศรษฐกิจจริง ๆ คนที่มีทรัพยากรที่จับต้องได้น่าจะอยู่รอดได้ดีกว่าหรือเปล่า
เป็นข้อโต้แย้งที่ดีมากครับ แต่คำว่าศรัทธาในบริบทนี้อาจจะไม่ได้หมายถึงการนั่งสวดภาวนาเฉยๆนะ แต่มันคือความเชื่อมั่นในบางสิ่งที่มากกว่าตัวเงิน อาจจะเป็นความเชื่อมั่นในความดี ความไว้เนื้อเชื่อใจในชุมชน หรือความศรัทธาในทักษะของตัวเอง
อ๋อ
ลองนึกภาพสังคมที่เงินกระดาษใช้ไม่ได้ แต่สกุลเงินใหม่คือความน่าเชื่อถือ คนที่มีศรัทธา ในที่นี้คือคนที่มีความซื่อสัตย์มีน้ำใจ คนเหล่านี้จะสร้างเครือข่ายความไว้วางใจ แล้วก็อยู่รอดได้ ในขณะที่คนที่มีแต่เงินเทา แต่ไม่มีใครเชื่อใจ อาจจะแลกเปลี่ยนอะไรไม่ได้เลย
แล้วทั้งหมดนี้มันกำลังบอกอะไรเราอยู่คะ หรือมันอาจจะหมายถึงยุคที่กำลังจะมาถึงเนี่ย คุณค่าของคนอาจจะไม่ได้วัดกันที่เงินทองภายนอกอีกต่อไป แต่วัดกันที่แก่นแท้ข้างใน คือความดีกับความเข้มแข็งทางจิตใจ
มันคือการเปลี่ยนผ่านกระบวนทัศน์ครั้งสำคัญเลยครับ จากวัตถุนิยมไปสู่สิ่งที่จับต้องไม่ได้ แต่มีความหมายมากกว่า ซึ่งก็นำเราไปสู่ประเด็นสุดท้ายที่อาจจะสำคัญที่สุด และเป็นเหมือนแสงสว่างปลายอุโมงค์ครับ
นั่นก็คือเรื่องการตื่นรู้ครั้งใหญ่ของมนุษยชาติใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ดิฉันชอบคำทำนายส่วนนี้มากเป็นพิเศษเลย เธอบอกว่าเมื่อความมืดครอบงำผู้คนจะหันหาความสว่างจากภายในตนเอง มันเหมือนเป็นการให้ความหวัง ท่ามกลางความวุ่นวายต่างๆ ที่เราคุยกันมาทั้งหมดเลย
ถ้าเรามองภาพใหญ่ เราจะเห็นปรากฏการณ์ที่เรียกว่า spiritual awakening หรือการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ เกิดขึ้นทั่วโลกจริง ๆ นะครับ ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา
จริงด้วยค่ะ
ผู้คนจำนวนมากเริ่มตั้งคำถามกับชีวิตแบบเดิมๆ หันมาสนใจการทำสมาธิ การดูแลสุขภาพจิต หรือการแสวงหาความหมายที่ลึกซึ้งของชีวิตมากขึ้น ไม่ว่าจะอยู่ในวัฒนธรรมหรือศาสนาไหนก็ตาม เหมือนทุกคนกำลังโหยหาสิ่งเดียวกัน คือการกลับมาเชื่อมต่อกับตัวตนข้างใน
มันเหมือนเป็นปฏิกิริยาสะท้อนกลับเลยนะคะ ยิ่งโลกภายนอกวุ่นวาย เจริญด้วยวัตถุมากเท่าไหร่ จิตใจคนกลับยิ่งว่างเปล่า โหยหาความสงบมากขึ้นเท่านั้น
ถูกต้องครับ และปี 2026 อาจจะเป็นปีที่กระแสการเปลี่ยนแปลงนี้เข้มข้นขึ้นไปอีก ผู้คนจะเริ่มตั้งคำถามกับทุกสิ่งที่เคยเชื่อถือ ทั้งระบบการเมือง การศึกษา หรือแม้แต่ศาสนาในรูปแบบเดิม
ซึ่งมันก็ไปตรงกับอีกคำทำนายที่ว่า สิ่งที่ถูกซ่อนจะถูกเปิดเผย
ๆ ใช่เลยครับ ในยุคข้อมูลข่าวสารแบบนี้ ความจริงมันถูกปิดบังได้ยากขึ้นเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องระดับโลกหรือระดับบุคคล
และจุดที่น่าสนใจมากๆเลยก็คือ เธอยังเคยพูดไว้ด้วยว่า คนจะมองเห็นได้แม้ไม่มีตา ตอนแรกก็งงๆนะคะ แต่พอฟังแบบนี้แล้วมันอาจจะหมายถึงการมองเห็นความจริงด้วยปัญญา หรือจิตข้างใน ไม่ใช่แค่การมองด้วยตาเนื้อที่อาจจะถูกหลอกได้
เป็นการตีความที่ลึกซึ้งมากครับ คือการเข้าใจว่าความจริงแท้ไม่ได้อยู่ที่ข้อมูลภายนอก แต่อยู่ที่ความเข้าใจจากภายในของเราเอง แต่ท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงและความวุ่นวายทั้งหมดนี้ เธอก็ไม่ได้ทิ้งท้ายไว้แต่ด้านมืดนะครับ มีแง่มุมที่ให้ความหวังอย่างมากอยู่ด้วย
ใช่เลยค่ะ ส่วนที่ดิฉันคิดว่าเป็นแสงสว่างที่สุดคือคำทำนายเรื่องพลังแห่งความสามัคคี ที่เธอบอกว่าจะมีวันที่คนต่างชาติ ต่างศาสนา ต่างภาษา กลับมาจับมือกัน
อืม
เพราะในที่สุดทุกคนจะตระหนักได้ว่าศัตรูที่แท้จริงไม่ใช่กันและกัน แต่คือความไม่เข้าใจซึ่งกันและกันต่างหาก
ซึ่งนั่นอาจเป็นบทสรุปของความวุ่นวายทั้งหมดครับ ว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นเพื่อทำลาย แต่เพื่อผลักดันให้มนุษย์ก้าวข้ามความแตกต่าง และกลับมาเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกันอย่างแท้จริงบนพื้นฐานของความเป็นมนุษย์เหมือนกัน
พอฟังมาทั้งหมดแล้วนะคะ หัวใจของคำทำนายของบาบาวานก้าสำหรับปี 2026 เนี่ย อาจจะไม่ใช่การสร้างความกลัว แต่เป็นการเตือนสติให้เรากลับมามองตัวเอง มองสังคม มองโลกว่าเรากำลังเดินไปทางไหน
ครับผม
พลวุ่นวายต่างๆ ที่เกิดขึ้นอาจจะไม่ใช่เพื่อการทำลายล้าง แต่เป็นเหมือนการชำระล้างครั้งใหญ่ เพื่อเปิดทางให้ยุคใหม่ที่ขับเคลื่อนด้วยความเข้าใจและเมตตาได้เริ่มต้นขึ้น
มีคำสอนหนึ่งของเธอที่ผมคิดว่าทรงพลังมาก เธอบอกว่า อย่ากลัวสิ่งที่จะมา จงกลัวเพียงความมืดในใจของตนเอง
อ๋อ
เพราะถ้าใจของเรายังสว่างอยู่ ไม่ว่าโลกภายนอกจะเปลี่ยนไปรุนแรงแค่ไหน เราก็จะยังคงอยู่ได้อย่างมั่นคง แต่ถ้าใจเรามืดมิด ต่อให้โลกภายนอกจะสวยงามแค่ไหน เราก็หาความสุขที่แท้จริงไม่เจอ
จริงเลยค่ะ สุดท้ายแล้วคำทำนายก็อาจจะเป็นแค่กระจกที่สะท้อนความจริงของมนุษย์เรา โลกภายนอกที่ดูวุ่นวายมันก็ไม่ต่างอะไรจากจิตใจที่สับสนของเราเองนั่นแหละ
และมีอีกประโยคหนึ่งที่ผมคิดว่าเป็นบทสรุปของทั้งหมดได้อย่างลึกซึ้งมาก บาบาวานก้าเคยกล่าวทิ้งท้ายไว้ว่า เมื่อมนุษย์รู้จักปล่อย โลกจะได้พัก
เป็นคำที่เรียบง่ายแต่กินใจมากค่ะ ซึ่งก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่เราอยากจะทิ้งไว้ให้ผู้ฟังได้กลับไปขบคิดกันต่อ ในปีที่คาดว่าจะเต็มไปด้วยการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นี้ มีสิ่งใดบ้างในชีวิตของเรา ไม่ว่าจะเป็นความคิด ความเชื่อ หรือแม้แต่สิ่งของที่เรายึดถือไว้แน่นจนเกินไป และบางทีมันอาจจะเป็นการปล่อยวางที่ยากที่สุด แต่ก็อาจจะเป็นสิ่งจำเป็นที่สุด เพื่อให้ทั้งตัวเราและโลกใบนี้ได้พบกับความสงบที่แท้จริง